สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการซ่อมแผงไดโหวตของ ไดชาร์จนะครับรถ Vios นะครับเป็นรถของภรรยาผมเองนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับก่อนอื่นครับนายช่างก็ได้ถอด ตัวไดชาร์จเรามาแล้วนะครับมันเป็นแผงไดโหวตนะครับเป็นแผงวงจรที่ติดอยู่ตูดไดสตาร์ทนะครับ ถ้าใครไม่สังเกตก็ดูตามคลิปนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ หน้าตาของแผงไดโหวตนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ติดมากับรถนะครับ เราก็ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับแต่การถอดนั้นมันถอดยากนะครับเราต้องเจียมุมของมันออกนะครับตามที่ นิ้วผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับนี่นะครับเราต้องเจียออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ตัวใหม่นะครับ พอเราใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับก็จะมี การบัดกรีของ ขั้วไฟฟ้าด้วยนะครับตอนนี้นายช่างก็กำลังใส่ปลั๊กไฟฟ้าตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็ขันน็อตลงไปแล้ว ต้องใส่ปลั๊กไฟฟ้าตัวใหม่เข้าไปนะครับเพื่อที่จะใส่แจ็คไฟฟ้านะครับ นี่พอใส่แล้วก็จะขันน็อตทุกตัวนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับสำหรับ รถเก๋งนะครับเป็นรถยี่ห้อ ดังนะครับ เป็นรถตลาด รุ่นหนึ่งนะครับที่คุณผู้หญิงชอบใช้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการบัดกรีนะครับบัดกรีไฟฟ้าเพื่อที่ให้วงจรไฟฟ้านั้นมันเชื่อมติดกันนะครับ ตอนนี้นายช่างก็กำลัง เชื่อมติดอยู่นะครับจะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับที่เป็นวงจรไฟฟ้า ระหว่างแผงขั้วขดลวดทองแดงที่อยู่ด้านในไดสตาร์ทแล้วก็ แผงไดโหวตของเรานะครับมันก็จะเชื่อมติดกันแบบในรูปภาพ ของเรานี่นะครับ เมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับนายช่างก็จะ ปิดตูดของ ไดสตาร์ทของเรานะครับ ก็จะมีน็อตอยู่3ตัวเช่นกันนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำไปติดตั้งบน หน้าเครื่องของห้องเครื่องรถ เก๋งของเรานะครับ ก็ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อาการของมันนะครับ ก็คือมันจะเหม็นนะครับเหม็นฉิวนะครับ เหม็นไหม้นะครับ ตอนนี้นายช่างก็กำลังทดสอบนะครับ เราใส่แผงไดโหวตเรียบร้อยก็กำลังทดสอบ ว่าไฟจ่าย มาเรียบร้อยไหมนะครับก็จะมีไฟสีแดงและสีเขียวนะครับในการดูในการทดสอบนะครับถ้าไฟสีแดงนั้นดับลง ก็แสดงว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาแวบๆแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟแดงๆนั้นดับ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ผมอธิบายค้างไว้นะครับ ก็คือ อาการของมันก็คือ จะมีเสียงนะครับ เสียงหอนไปตามคันเร่งของเราหรือว่าเวลาเราเดินเบานะครับ เสียงมันก็จะวูวูวูไปตามรอบเครื่องของเรานะครับ เราสังเกตได้จากเสียงง่าย ๆนะครับ ถ้ามีเสียงแล้วก็ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มันก็จะไหม้ก็จะมีความรู้สึกว่าเหม็นนะครับ เหม็นไหม้อยู่หน้าห้องเครื่องนะครับ ก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับ ในจุดนี้นะครับ เราอย่ามองข้ามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการซ่อมแผงไดโหวตนะครับ ของรถเก๋งนะครับ ก็ฝากกดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้นายช่างก็ ลองเป็นที่เรียบร้อยนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับอ้อลืมบอกไป เราถอดแผง แบตเตอรี่นะครับ เราถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ พอเราใส่ขั้วแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่เครื่องจะสั่นนะครับ แต่เราขี่ไปสักพักนะครับ ประมาณสัก 10-20 โลนะครับ เครื่องก็จะหายนะครับ เป็นปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ